สวัสดีครับครอบครัวพังพันล้านครับผม อ่ะไปเลยไปเลยไปเลย วันนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมใส่ทองสุกนะครับผมใส่โซ่ทองสุกนะครับผม ฝึกควานเล็กนะครับผม มีการกำกับนะครับผมมีพี่เลี้ยงกำกับให้นะครับผมพี่เลี้ยงออยนะครับผมจะกำกับให้น้องนะครับผม อยู่ในการปกครองของผู้ใหญ่นะครับผม เอาขึ้นไปทางไหนโอ้ย เออ ใช่แล้วรู้สึก อ่ะ เอาโปรแกรมนี้แหละเอาไปปล่อยกินอยู่น้ำสวนหญ้าทั้งสี่เชือกเลย
ห้องจะห้อง
แมนโอเค อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับโปรแกรมนี้นะครับผม ขบวนรถไฟของเรานะครับผมจะไปสถานีนะครับโซนสี่นะครับผม
ย้อนอดีต
<laughs> ย้อนอดีตครับผม <laughs> พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงบอกว่าย้อนอดีตเลย <laughs> พี่เลี้ยงบอกว่าย้อนอดีตจะพาไปเข้าบุกลุกป่าหญ้าตัวเองเลยว่าสันเอาละ
ว่ามาเด้ ไม่ต่อมา
ลุยกันครับผมทั้งสี่เชือกนะครับผม จะปล่อยให้กินป่าหญ้าของตัวเองเลยนะครับผมแต่ว่าปล่อยแบบว่าธรรมชาติเลยนะครับผม
แล้วลอง
กำกับให้น้องด้วย อ่าไปเลยไปเลย กัปตันทองสุกออกหน้าไปเลย ปิดท้ายด้วยแม่วนิดา นี่ครับโบกี้ที่สามเป็นแม่น้อยครับผม ด้านหน้าก็เป็นเด็กทั้งล้วนเลย ล้วนๆแหละ ทองสุกนะผู้นำเลยครับผมกัปตันใหญ่เลยครับผม สวยงามครับผมนี่ครับผมสวยงามมากเลยครับผม ไปแล้ว เรียงแถวกันไปครับผม
เย็บ
อ่ะเร่งเครื่องครับเร่งเครื่อง
ขบวนนี้ตอนนั้น
โซเฟอร์ไททันเร่งเครื่อง อย่าเร่งแห้งเด้อเด้อขบวนขาด
นั่นนั่นเย็บวน เย็บ
เร่งเครื่องเร่งเครื่องเออไปเลยเดี๋ยวขบวนขาดอย่าเร่งแห้ง สวยงามครับผมนี่ครับผม โอ้ สร้างกันหลายควานกันน้อยเนาะ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเสือเขียวนี่เซ็งแล้ว กำกับบ่ทันแล้ว <laughs> ปุ่นหลุดอีกแล้วฟังปุ่นพลังอีกแล้ว
เก็บเก็บ เก็บ
ไปแล้วทองสุกนะครับผมนำขบวนขึ้นไปเลยครับผมนี่ครับ จ่าโขง สวยครับผมสวยงามครับผม
อากาศก็อากาศก็พอดีครับ
อากาศก็พอดีกำลังเย็นพอดีเลยครับผม ในช่วงเย็นครับผม
เอออะไรตรงนี้มันเก่ายัง
ตัวไงเก่าเงาอยู่หลังนี้ โอเค บอกเป็นอย่างดอกฝึกไปด้วย
ทองสุก เออฟัง ฟังเลยเนาะกัน ดึงน้องสุด เก็บ เก็บ
อ่าไปเลย
ทางเราถือมีด้วยเหรอ มาเก็บ
อ่าขบวนของเรานะครับผมก็เดินทางมาแล้วนะครับผมมาถึงแล้วนะครับผม
ไปแล้ว ไปเลย
มาถึงนี้แล้วตัดขบวนนะครับผมตัดขบวนเลยปล่อยเลยครับผม เอาเลยเอาเลยปล่อยลงเลย
ไปทางพุ่น
อ่าเอาเลยเอาเลย ครับผมปล่อยแล้วนะครับผมนี่ครับผม รถไฟนะครับ ปล่อยแล้วเป็นธรรมชาติเลยนะครับผม เอาแล้ว ครับผมนี่ครับกลางป่าหญ้าเลยนะครับผม สวยงามครับผมสวยงามครับ นี่ครับผม พี่เลี้ยงกับกับอยู่นะครับผม เอาเลยเด็กๆเอาเลยลุยเลยลุยเลยลุยเลย เอาให้เต็มที่เลยนู่น โอ้ทองสุกนู่นครับออกหน้าเพื่อนเลยครับผมทองสุกนะครับผม เอาเต็มอิ่มเลยทองสุกเอาเลยลูก เอาเต็มอิ่มพันล้านก็ไม่ย่อยครับผมนี่ครับ เบียดแย่งแล้วครับผมพันล้านเอาเลยเอาเลย สู้กับคุณป้าวนิดาแล้วพันล้านเอาแล้วเอาเลยพันล้าน สู้เขา มองไม่เห็นพันล้าน เอาเลยพันล้านสู้เลยลูก เออ ลุยเลยลุยเลยพันล้าน นะครับผมพี่เลี้ยงก็นั่งดูเฉยๆพี่เลี้ยงก็นั่งทาอยู่ครับผมนี่ครับผมภาพสวยงามครับผมเป็นธรรมชาตินะครับผม <laughs> เอาให้อิ่มเลยนะครับผมพี่เลี้ยงก็ปล่อยเป็นธรรมชาติเลยนะครับผม ไม่มีโซ่ไม่มีตัวนะครับผม พี่เลี้ยงก็พี่เลี้ยงก็นั่งเฝ้าดูเฉยๆนะ เฮ้ยฟังผลมาแมนเด้อ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง ฮันฮะมันนี่มามันนี่มาเร็ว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  เด็กๆมาทางนี้เร็วมาเร็วมาเร็ว แม่น้อยเอาเลยแม่น้อย แม่น้อยเจออุ่มใหญ่แล้ว อุ่มหมักไงครับผมเขียวกีกีเลย นี่
มาทีละฝั่งนี้
<laughs> เขียวขจีเลยของแม่น้อย ทองสุกเร็ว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 อันนั้นเขาเนี่ย เดินไปอีก
ข้างล่างก็ขี่อยู่ที่ตู้เดียว นี่จะมีก็เป็นคู่
อ่ะฝั่งหนึ่งก็ได้เหมือนกันฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันครับผมนี่ครับฝั่งนี้นะครับผม
เรา
<laughs> คนคนละฝั่งกันเลยครับผม
เขาก็ว่าแม่เขาที่ไหน
เออ คนหนึ่งก็มาก็อยู่กับป้านะครับผมคนหนึ่งก็อยู่กับน้านะครับผมนู่นครับ หนูพันล้านหนูทองสุกนะครับผมเอ้ย ขออภัยครับผม หนูทองสุกนะครับผมไปอยู่กับน้านะครับผมนู่นครับฝั่งนู้น <laughs> ฝั่งนี้นะครับผมนี่ครับ ก็มาอยู่กับป้านะครับผม หนูพันล้านนะครับผม มาอยู่กับป้าวนิดา ครับ ฝั่งนี้ก็เฉียวขจีเหมือนกันครับผมหญ้าสวย พี่เลี้ยงนะครับผมนู่นครับผมเห็นทั้งสองท่านเลยนะครับผม นั่งเล่นอย่างเดียวเลยครับผมนั่งรอน้องๆให้กินให้อิ่มนะครับผม ครับผมกำลังหญ้ากำลังเกิดใหม่นะครับผมก็ตัดในหน้าแล้งนะครับผม เดี๋ยวจะปล่อยให้น้องๆช้างกินให้อิ่มก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็จะพาน้องๆกลับบ้านแล้วนะครับผมก็ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ให้น้องๆรับประทานให้อิ่มก่อนนะครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมครอบครัวพังพลานก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับสวัสดีครับ
วนหาเขาชั่ว